สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Story กันแล้วนะคะ วันนี้เรากลับมาอ่านไพ่แบบ สิบสอง ราศีกันแล้วนะ ห่างหายกันไปสักระยะหนึ่งหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของราศีกันย์เนาะ เราจะพูดเรื่องราวความรักในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะสำหรับคนที่เกิดราศีกันย์คือท่านที่เกิดวันที่ สิบหก กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะอลิซใช้วันเกิดแบบไทยดูแบบไทยเนาะ ใครที่ดูแบบลัคนาราศีมาปรับใช้ปรับฟังกันได้นะจ๊ะสำหรับชาวราศีกันย์ ทีนี้ชาวราศีกันย์เนี่ยคือชาวราศีของธาตุดินเนาะ เป็นราศีปลายธาตุ เป็นธาตุ เป็นธาตุที่ดินแต่สตรองไหมต้องดูอีกทีนึงว่าเดือนนี้จะสตรองหรือเปล่านะคะ วันนี้มากับไพ่รามเสสนั่นเองเนาะ ใช้รามเสสในในการดูราศีกันย์นิดนึงนะสำหรับสถานะที่จะดูเนี่ยในเรื่องตัวของความรักต่างๆอะค่ะ เราจะดูในสถานะทุกสถานะเลยนะคะ ทั้งแบบว่าโสดไม่โสด เรื่องของซับซ้อนซ่อนเงื่อน ใครที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้แน่นอนเนี่ยอลิซแนะนำให้ฟังทั้งคลิปนะ แล้วดูว่าปัญหาของเราเนี่ยมันอยู่ในสถานะไหน แล้วให้ก็ให้ยึดสถานะนั้นสำคัญดีกว่าว่าถ้าใครรู้สึกว่าเดทแล้วได้คุยแล้วเนี่ยไปดูคนมีคู่ได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่ได้เดทแอบชอบเนี่ยก็เป็นคนโสดได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสำหรับคนที่โสดก่อนดีกว่านะ ไร้คู่ไร้ครอง แต่ว่าอาจจะมีตัวละครในเรื่องการแอบชอบใช่ไหม เดือนนี้เป็นยังไงบ้าง อือหือ เดือนนี้เนาะ ถ้าดูในตัวของอารมณ์กันก่อน ในตัวของความคิดของคนโสดราศีกันเนี่ย คือลิซรู้สึกว่าคุณมีเป้าหมายแหละ คุณมีเป้าที่คุณอยากจะทำคุณอยากจะสำเร็จเรื่องความรัก ใครที่แอบชอบเนี่ย เริ่มอยากจะชัดเจนและเริ่มมีไฟ เริ่มมีแรงกระตุ้น เริ่มแบบว่า เออ เราอยากจะจะชัดเจนอะไรกับเขา สำหรับชาวกันเองเนี่ย ค่อนข้างที่จริงๆไม่กล้าที่จะเริ่มต้นอะไรก่อนอยู่แล้ว ทั้งกลัว ทั้งไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย ก็มีความเป็นผู้หญิง ผู้หญิงนะ นิสัยผู้หญิง ผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงเนี่ย เราต้องมองว่าเป็นภาวะการลังเลโลเลดีกว่า อย่าไปคิดอะไรมากนะคะ แต่ว่าในส่วนของเดือนนี้เราแค่มองว่าโอเคถ้าคุณต้องการความชัดเจน ถ้าคุณต้องการในเรื่องของความสัม-ความสัมพันธ์ที่มันแบบว่าดีกว่านี้ หรือบางคนต้องการแบบจะมีความรักแล้ว บางคนโสดแบบ หูหนูโสดมาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ ยังไม่เคยนี่เลย ยังฟังยังไงฟังพี่อลิสมาเป็นปีก็ยังโสดอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันก็มองว่าเดือนนี้มันก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกมีรัก หรือจะเลือกในการทำงาน เลือกเรื่องของชีวิตตัวเอง อะไรประมาณนั้น เป็นเรื่องของเกี่ยวกับการเลือกนะ ในเดือนนี้ ดังนั้น อุปสรรคของการโสดของคุณคืออะไรล่ะก็ต้องเป็นเรื่องของความจุกจิกนั่นแหละ อลิซคิดว่าชาวราศีกันย์อะจุกจิกกับทั้งตัวเอง แล้วก็จุกจิกเรื่องภายนอกไปหมดเลย มีเรื่องข้างนอกข้างใน มีเรื่องที่แบบว่าเออตรงนั้นเข้ามาตรงนี้เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าเออเราจะจัดการอะไรดี เราจะเริ่มต้นยังไงดี แล้วว่าถ้ามันเป็นปัญหาแบบนี้มันเหมือนเราวิ่งตามด้วยนะ การวิ่งตามใครสักคนเหมือนกัน ใครที่แอบชอบแล้วยังรู้สึกว่าไปอยู่เรื่อยๆเนี่ยตามไปแล้ว จีบเท่าไหร่ก็แล้วก็ยังไม่ได้เขาสักที ไม่ยอมบอกชอบเขามัวแต่รออะไรเงี้ยมันก็เป็นปัญหาของชาวราศีกันย์เหมือนกัน ก็เลยมองว่าเดือนนี้ก็คือต้องเคลียร์แหละ เคลียร์ว่าอะไรที่มันดูวุ่นวาย อะไรที่มันไม่ได้ส่งผลดีต่อจากความคิดหรือจิตใจหรือชีวิตเนี่ย ก็ต้องตัดมันทิ้งไปบ้างนะ ไม่งั้นมันก็จะทำให้เราแบบว่าเก็บเอามาคิดซะเยอะไปหมดเลยอะไรประมาณนั้นนะ แต่ว่าถ้าถามว่าเดือนนี้มีโอกาสที่จะสละโสดกันบ้างไหมนะสำหรับชาวราศีกันย์สละโสดไหม อลิคิดว่าได้เลือกนะ ได้เลือกที่จะสละหรือเลือกที่จะไปต่อกับเรื่องของตัวเอง ชาวราศีกันย์ที่คบกับชาวราศีกันย์ด้วยกัน หรือชาวราศีธาตุดิน เช่นพฤษภแล้วก็มังกรนะ อันนี้คิดว่าน่าจะไปได้ดีกว่าคนที่ไปราศีอื่นๆ เขาเรียกว่ามันดูมั่นคงกันทั้งคู่อะ ราศีกันย์เหมาะกับราศีกันย์เหมือนกัน ราศีกันย์เหมาะกับมังกร ราศีกันย์เหมาะกับพฤษภ แต่ราศีกันย์อาจจะไม่เหมาะกับพวกอ่าราศีธาตุลมธาตุน้ำอะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้หรือเปล่า คือ หรือเปล่า อันนี้ถามใครนะคะ เราแค่รู้สึกว่าแค่เดือนนี้นะ แค่เดือนนี้ที่มันแบบว่าปะทะนิดนึง แต่ว่าถามว่าคุณจะคบกับราศีไหน มันส่งผลขนาดนั้นไหม เราคิดว่ามันไม่ได้ส่งผลขนาดนั้น มันเป็นแค่ช่วงเดือนแต่ละเดือน แล้วก็ตอนนี้อิทธิพลของคุณมันอยู่ในราศีกรกฎไง คุณอยู่ในกรกฎกรกฎาคมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบบางทีคุณก็เลยไม่นิ่งใจไม่นิ่งตามไปด้วยนะ ดังนั้นถ้าเราสรุปว่าโอเค คุณสามารถที่จะสละโสดไหม มีตัวละครไหม มีนะ สละได้ไหม อาจจะเป็นเลือกดีกว่า ได้เลือก หรือว่าได้เลื่อนขั้นจากความสัมพันธ์จากการที่คุยอยู่นะคะ แล้วก็ค่อยๆปรับอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะไปได้ แล้วก็ คิดกลับมาคิดกับตัวเองนิดนึงว่า เออ ถ้าคุณเลือกที่จะแบบเอาคนเนี้ย คุณต้องยอมรับนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เออ เรารู้สึกว่าชาวราศีกันย์อาจจะมีตัวละครมากกว่าหนึ่ง เออ นะคะ รักใครชอบใครมากกว่าหนึ่งซะงั้นแหละ ก็เลยทำให้คุณไม่รู้ว่า เออ จะไปทางไหนดี หรือไม่แน่คุณอาจจะเข้าไปเป็นตัวเลือกของใครสักคนก็ได้ เออ มันเป็นแบบนี้ได้หมดเลยนะ เรารู้สึกว่ามันจะยิงไปช็อตไหนก็ได้ เพราะพวกคุณมากันแบบหลายที่หลายทาง แต่ด้วยมันอยู่ใน อิทธิพลลัคนากันหรือราศีกันย์ มันก็จะเป็นประมาณนั้น ให้ระวังนิดนึงละกัน แล้วก็ในส่วนของบทสรุปและคำแนะนำดีกว่า อันนี้ก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้มันเป็นเรื่องของการที่แบบไว้ใจตัวเองให้ได้มากกว่านี้นิดนึงว่า เออ ถ้าเราไว้ใจตัวเองอะ เวลาเราเลือกเราจะไม่มีคำว่าแบบเหตุผลอะไรเยอะแยะหรอก แต่เราไม่ไว้ใจตัวเอง เราไม่เข้าใจตัวเอง เราไม่ยอมรับอะไรประมาณนี้ มันเลยทำให้ราศีกันย์เนี่ยขาดความมั่นใจ ขาดความรู้สึกที่มันดูแบบ strong ความเป็น strong ของกันมันหายไปในเดือนนี้ เราเลยอยากให้คุณลองปรับหน่อย แล้วก็เชื่อใจตัวเอง ไว้ใจตัวเองในการเลือก ถ้าคุณคิดว่าคุณเลือกแล้วอะ ก็ไม่มีอะไรจะมากั้นได้ ไม่มีอะไรกั้นเนาะ อลิสก็กั้นไม่ได้ ไม่มีใครมาพูดได้เลยว่าราศีกันย์ต้องทำอะไรอะไรเงี้ย ขอให้กลับมาเชื่อใจตัวเอง แล้วก็เลือกแล้วคือเลือกเลย ชอบก็คือชอบ รักก็คือรัก หลงก็คือหลงเนาะ ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ ไม่งั้นกันเองอ่ะก็จะแบบซ้ายทีขวาที พอที่บอกว่าเฮ้ยราศีอ่าน้ำธาตุน้ำไม่ได้ เออ นั้นฉันไม่ชอบดีกว่า เฮ้ยไม่ใช่ อลิแค่ว่ามันรู้สึกว่ามันแค่ลำบากนิดนึง คุณต้องเผชิญหน้ากับมัน ถ้าคุณเผชิญหน้าแล้วคุณฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปได้ รับรองราศีกันย์มีความรักที่ดีได้แน่นอน แต่เดือนนี้อาจจะยังไม่ ไม่ใช่เวลาของคุณอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็มีโมเมนต์ดีๆเกิดขึ้นเหมือนกันสำหรับชาวราศีกันย์หวังว่าคุณจะมีความสุขในเดือนกรกฎาคมนะยังไงมาเล่ามาคอมเมนต์ให้ฟังกันด้วยนะจ๊ะสำหรับคนที่โสดอยู่นะแต่ทีนี้ไปต่อสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์หรือคนไม่โสดแล้วนะใครที่เดทแล้วมีคนคุยมีแบบตัวเลือกอะไรเงี้ยก็ลองมาฟังคนมีคู่กันนิดนึงว่ามันเป็นยังไงบ้างนะส่วนหนึ่งอลิจะดูความสัมพันธ์ก่อนทั่วไปก่อนสิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ คล้ายๆกับคนโสดเลยเออชาวราศีกันย์มีสิทธิ์เลือกเว้ยเดือนนี้หรือก็ต้องเลือกหรือมีเหตุที่จะต้องแบบว่าชี้ทางตัวเองอืมในความสัมพันธ์เนี่ยอลิต้องบอกว่าคุณเลือกได้ที่คุณจะจะอยู่หรือจะไป บางคนมีปัญหากันมาสักระยะแล้วในตัวชีวิตคู่มันก็ต้องดูว่าเออคุณค่าที่อยู่ด้วยกันมาความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันเหมือนกำลังถามหากันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการที่แบบว่าเออ ปรับความเข้าใจปรับคุยเริ่มคุยอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะซ้ายหรือขวาขวาหรือซ้ายชอบไม่ชอบรักรักกันจริงไหมจริงใจไหมหรือจริงจังอะไรประมาณนี้เดือนนี้มันจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ที่มีคู่ใครที่กำลังคุยอยู่นะแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะชัดเจนกับเราไหมเดือนนี้แหละที่คุณจะชัดเจนกับเขามันก็ต้องอาจจะมาทางคุณด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าเรามาดูในตัวของปัญหาและอุปสรรคสำหรับคนโสดอืมปัญหาและอุปสรรคเนี่ยอลิต้องบอกว่า ส่วนหนึ่งคือ เราอยากให้ ไม่มีการตัดสินดีกว่าเพราะว่าชาวราศีกันย์เนี่ยบางที นึกจะบทโหดจะแบบตัดสินคนรักหรือแบบว่าเออชี้ตรีหน้าตีตาว่าคนนั้นดีไม่ดีมันเกิดขึ้นมาแบบชาวกันย์บางทีจะน่ากลัวก็น่ากลัวมากๆเหมือนกันอลิสเลยบอกว่าความน่ากลัวของคุณมันมาเกิดในเดือนกรกฎาคมเหมือนกันเช่นถ้าวันนี้คุณคิดว่าจะไม่คุณจะไม่เอาแล้วคุยกันมาตั้งนานมองกันมาตั้งนานเดทกันมาตั้งนานอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วทำไมยังเป็นอย่างนี้มันก็เป็นในเรื่องของการฟาดฟันที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปต่อเราต้องบอกว่าบางครั้งอุปสรรคเนี่ยมันมาเพื่อทดสอบความรู้สึก ตัวตนของชาวราศีกันย์นะคะดังนั้นบทโหดของคุณมันจะเกิดเกิดขึ้นดังอันนี้ถึงบอกว่าบทโหดเกิดขึ้นได้ถ้าคุณมีสติว่าเออเรื่องเนี้ยมันควรโหดมันควรที่จะตัดชึบนะคะแต่ถ้าเรื่องไหนที่มันมาด้วยความฟุ้งมันมาด้วยความไม่แน่นอนระวังนิดนึงอันนั้นมันมาจากความฟุ้งความไร้สติหรือเปล่ายิ่งไร้สติก็ราศีกันย์เอาไม่อยู่จริงๆนะแล้วบางทีมันทำให้มันแย่แล้วมัน drop กลับมาที่ตัวเราเองก่อนก่อนที่เราจะไปบอกว่าความรักคือคนรักของเรามาทำกับเราแบบนั้นแบบนี้นะคะฝากไว้ในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคแต่ว่า ทีนี้ถ้าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆมันจะมีอะไรบ้างสำหรับชาวราศีกันย์อันนี้ต้องบอกว่าเดือนนี้สำหรับความสัมพันธ์ของคุณเนาะมันก็เป็นเรื่องของการยอมรับนั่นแหละอย่างที่บอกว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากชาวราศีกันย์เริ่มบทโหดเริ่มติดแตกเริ่มต้องการนั่นเริ่มต้องการนี่เนาะมันก็เลยส่งผลว่าในเรื่องของการยอมรับมันเกิดขึ้นมาแหละเออความสัมพันธ์เริ่มแบบอืมเอายังไงเธอยอมรับฉันได้ไหมถ้าเธอยอมรับไม่ได้เราจะหาทางออกกันยังไงหรือเราจะจบเรื่องนี้กันยังไงอะไรประมาณนี้ก็คือค่อนข้างที่จะชัดเจนใครคบกับชาวราศีกันย์แล้วทะเลาะกันในช่วงเดือนนี้ก็ชัดเจนเลยนะทะเลาะแล้วเคลียร์อลิคิดว่าทะเลาะแล้วเคลียร์ถ้าใครเคลียร์ได้ไปต่อได้เลยนะสำหรับกันกับกันกันกับชาวธาตุดินจะดีหน่อยจะไม่ค่อยมีปัญหามากกันกับไฟ เออกันเออไม่ใช่กันกับไฟ กันกับลม กันกับน้ำระวังนิดนึงนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของความไม่เข้าใจกันไม่ยอมรับซึ่งกันและกัน ก็ระวังกันนิดนึงนะจ๊ะ ทีนี้สุดท้ายดีกว่า สุดท้ายมาเล่าเรื่องของคำแนะนำต่างๆ กับความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์นะ บางทีพูดไปก็เหนื่อยไปเด้อ อ่ะ ชาวราศีกันย์เดือนนี้ต้องบอกว่า อืมมันกลับกันกลับมาดูแลตัวเองดีกว่า เพราะว่ามันมีทั้งเรื่องของบทโหดใช่ไหมคะ มันมีเรื่องของแบบความรู้สึกนึกคิดที่มันไม่ได้แน่นอน หรือบางทีมันก็แบบคาดหวังในตัวของความสัมพันธ์ อยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ใครที่แต่งงานมีน้องมีลูกกันดูแลเรื่องของความมั่นคงในชีวิตเนี่ย มันก็รู้สึกว่ามันต้องกลับมาจากตัวเราก่อน เพราะ energy ของชาวราศีกันย์มันควรจะต้องมีมากกว่านี้ มันเป็นการเขาเรียกว่า ชาวราศีกันย์จริงๆแล้วมันสามารถทำให้คนรักของเราเนี่ยมัน happy ได้ มันมีความสุขได้ energy ของคุณมันดี แต่เมื่อไหร่ที่ energy ของชาวราศีกันย์มันตก มัน drop เนี่ย แปลว่าความสุขคุณขาดหายไป เดือนนี้อลิสอยากให้คุณกลับมาประโคมตัวเองใหม่นะคะ หา energy ดีๆเข้ากับตัวเอง เอาสิ่งที่ชอบอาจจะบอกแฟน ว่าเออช่วงนี้ฉันอาจจะขอไปแบบสปา ฉันขอไปเที่ยว พาไปเที่ยวหน่อย หรือว่าอะไรก็ได้ หรือว่าถ้าเธอไม่พาไปฉันขอออกไปนะ อะไรอย่างเงี้ย ให้เรารู้สึกว่าได้ความสุขอะไรที่มันประโคมมากับตัวเอง โดยที่ไม่ต้องมีเรื่องของความรัก หรือเรื่องของคนรักแค่นั้นนะคะ ก็จะช่วยให้คุณอ่ะมีแรงกลับมาดูแลคนรัก กลับมาดูแลครอบครัว กลับมาดูแลคนที่เราคุยคนที่เราชอบ เขาเรียกว่าเว้นออกมานิดนึงเนาะ เว้นวรรคนิดนึงแล้วก็จะได้หายใจโล่งขึ้น อันนี้เป็นเรื่องราวที่อลิสอยากฝากไว้สำหรับคนมีคู่แล้วก็มีตัวละครในเดือนกรกฎาคมเท่านั้น ดังนั้น มันอยู่ในแค่สโคปหนึ่งเดือนนี้ อะไรที่มันเกิดขึ้นอลิสอยากให้คุณมีสติกับมัน ถ้าเรื่องที่อลิสพูดไม่ดี แล้วมันไม่เกิดขึ้น มันเป็นโชคดีของคุณแล้ว แต่ถ้ามันเกิดขึ้นก็เตรียมรับมือที่อลิสบอกไปวิธีการรับมือยังไง อันนี้เป็นเรื่องราวที่อลิสอยากจะฝากไว้ยังไงฝากไว้ให้คริสแค่นี้แล้วกันนะคะ ยังไงกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะจ๊ะ วันนี้ก็บายค่ะ